ชาวบึงกาฬแห่บริจาคเลือดและมอบสิ่งของส่งช่วยเหลือในพื้นที่สู้รบ วันที่ 27 กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่บริเวณหน้าตลาดสดเทศบาลเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ นายอาทิตย์ ศิริวงษ์ กำนันตำบลบึงกาฬ ร่วมกับสมาคมกู้ภัยร่วมใจบึงกาฬ ตั้งเต็นท์เปิดรับบริจาคสิ่งของ เครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ เพื่อนำไปส่งต่อให้กับชาวบ้านที่ประสบภัยจากการสู้รบในพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ซึ่งมีชาวบ้านนำข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำดื่ม ของใช้เด็ก ยาสามัญประจำบ้าน สบู่ แปรงยาสีฟัน ยาสีฟัน แชมพู ยากันยุง และอื่นๆ มามอบให้จำนวนมาก ซึ่งต่อจากนี้จะมีการลำเลียงสิ่งของทั้งหมดนำไปช่วยผู้อพยพ ผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษเช่นกัน ส่วนที่ห้องประชุมบึงกาฬบุรี ชั้น 5 โรงพยาบาลบึงกาฬ สภากาชาดไทย ร่วมกับโรงพยาบาลบึงกาฬ เปิดรับบริจาคโลหิต เพื่อเตรียมสำรองเลือดส่งให้โรงพยาบาลในเขตชายแดนที่มีการสู้รบ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนทุกสาขาอาชีพ หลั่งไหลมาร่วมบริจาคเลือดเป็นจำนวนมาก ด้านคณะสงฆ์จังหวัดบึงกาฬ นำโดยพระราชภาวนาโสภณ เจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬ เจ้าอาวาสวัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวง ประธานมูลนิธิเทพารักษ์เซกา พร้อมกับมูลนิธิบารมีรวยแสนล้าน และสมาคมกู้ภัยเทพารักษ์เซกา เปิดรับบริจาคสิ่งของที่จำเป็น เพื่อนำไปมอบให้พี่น้องประชาชน ที่ศูนย์อพยพตามแนวชายแดนในจังหวัดศรีสะเกษเช่นกัน
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา